เก็บไว้ในห้องกระเป๋าหายเลย เพราะฉะนั้นเนี่ย
จะได้ วิดีโอไว้ด้วยค่ะเผื่อท่านไหนที่เข้ามาไม่ทันใน รายการช่วงแรกๆสามารถที่จะย้อนกลับไปดูได้นะคะเดี๋ยวก็จะได้อัพขึ้น YouTube นะคะตอนนี้ไม่ได้อ่า อ่าช่วงนี้อัดไว้
ฉะนั้นเนี่ยแต่มามันถึงไม่รู้เลยว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้เนี่ย แล้วก็ฝากให้พวกเราเนี่ยช่วยกันดูแลแล้วก็ดูแลของตัวเองดูแลของเรา
นะ เราจะปิดไมค์ได้ตรงไหนของของใครเปิดไมค์ไว้ คุณครูท่านไหนเปิดไมค์ไว้อ่า โอเคปิดหมดแล้วนะคะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวครูคุยกันเองนั่นแหละว่าใคร น่าสงสัยบ้าง ผมไม่เรื่องที่ไม่ดีเลย ไป พวกเราให้ครูมา
เครื่องไหน
หายไปแล้วครูก็รับผิดชอบไง ช่วยกันดูแลนะคะต่อไปแล้วก็ดูแลของตัวเองให้
แต่คุณครูท่านไหนที่เปิดเปิดไมค์ไว้นะคะปิดปิดไมค์ก่อนนะคะช่วงนี้ค่ะ
เช้า เมื่อเช้าครูใช้ ก็ในห้องนี่แหละ แค่เก็บขยะไม่บอกว่าเป็นใคร
ใครเปิด แป๊บนึงค่ะ
สองคน
ทำไมมีเสียงไมค์เดี๋ยวนะ
ก็ไม่รู้ว่าเพื่อนเราอ่ะ อยู่ในจุดไหนอะไรยังไงแต่คิดว่าขยะไม่กี่ชิ้น มันเก็บไปรักษาความสะอาดของโรงเรียนเราได้ก็เนี่ย เลยได้ยินด้วย
ท่านได้ยินเสียงเหมือนกันไหม <laughs> คุณครูได้ยินเสียงเหมือนกันไหมคะ ได้ยิน
ได้ยินค่ะ ได้ยินมีเสียงแทรกอยู่ค่ะ
นั่นน่ะสิเสียงแทรก เสียงแทรกใครเปิดไมค์ช่วยดูหน่อยเดี๋ยวจะได้ได้ปิดได้ กำลังดูว่า
ทำแบบนี้มันน่า สองคนนะคะ
อืม
ก็จะรู้ว่าคือใคร มันก็เข้าใจว่าจะไม่ใช่ที่ที่เรารับผิดชอบ
นั่นสิไม่มีใครเปิดทำไมได้ยินเสียง
แค่ไม่กี่
<laughs> ท่านอื่นได้ยินไหมคะ ปิดไมค์เนาะโอเค
เป็นห้องเราอาจจะพอใช้ได้ ก็เลยเรียก เก็บขยะ เหตุการณ์แบบนี้กับตัวเอง
ช่วยช่วยดูหน่อยว่าว่าโรงเรียนไหนเปิดไมค์ไว้ค่ะคุณครู
ได้ทำตัวไม่น่ารัก
โรงเรียนบ้านหัวโตค่ะ เปิดไมค์อยู่ค่ะ
หัวโตกเดี๋ยวนะอยู่จะได้ช่วยปิดตรงไหนเนาะหัวโตกหัวโตก หัวโตกอยู่ตรงไหน
อันนี้ก็ได้นะคะ เมื่อเช้าก็ไม่ได้คิดอะไรเลยเห็นว่าแบบเป็นเด็กห้องเราเด็กประจำชั้น ก็เป็นครูประจำชั้น แค่เก็บขยะ
อืม เดี๋ยวนะแป๊บนึง หัวโตกอ้าวเจอแล้ว ปิดให้แล้วโอเค ค่ะ นำเรียนคุณครูทุกท่านอีกครั้งหนึ่งค่ะวันนี้นะคะเป็นการประชุมโครงการส่งเสริมการอ่านตามรอยพระราชจริยวัตรสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะด้วยระบบออนไลน์ผ่าน video conference โปรแกรม Zoom นะคะ จุดประสงค์ในครั้งนี้นะคะก็เพื่อชี้แจงสร้างความเข้าใจ อ่าอ่าเดี๋ยวนะ ทำไมอ่าขึ้น นะคะเกี่ยวกับการจัดกิจกรรมโครงการรักการอ่านนะคะ ของกรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดานะคะแล้วก็ขับเคลื่อนกิจกรรมของโรงเรียนแกนนำนะคะ โรงเรียนแกนนำที่ท่านเข้ามาในวันนี้คือเป็นโรงเรียนแกนนำตัวอย่างของสำนักงานเขตค่ะที่จะต้องนำเสนอสพทนะคะในการจัดกิจกรรมต่างๆค่ะการอบรมวันนี้แกนที่สมัครร่วมเข้ามาและท่านที่สมัครใหม่เข้ามานะคะก็จะมีทั้งหมด สี่สิบเอ็ด โรงเรียนนะคะอาจจะมากกว่านั้นก็ได้ค่ะนะคะ ครูที่รับผิดชอบกิจกรรมโรงเรียนละสองท่านหมายถึงเป็นตัวแทนของระดับประถมแล้วก็อาจจะมัธยมหรือระดับห้องเรียนกับระดับโรงเรียนก็ได้ค่ะเดี๋ยวเราจะไปดูในกิจกรรมต่างๆนะคะโดยใช้เวลาการอบรมเชิงปฏิบัติการในวันนี้นะคะ ถึงเวลาเที่ยงนะคะอาจจะกิจกรรมเสร็จเร็วก่อนก็ได้ค่ะนะคะ
แต่ถ้าปัดมานี้ก็จะเห็นหน้าจอเขา
ค่ะ ค่ะด้วยกรมสมเด็จพระเทพนะคะได้ทรงยกย่องเชิดชูว่าเป็นเจ้าฟ้านะคะ
ขอบคุณ โอ้ยใช้
อันนี้เป็นโครงการ
เออ
อ่าเดี๋ยวฉันต้อง
จะไปได้เรื่องเนาะ
นะคะเป็นโครงการ เขาเรียกว่าโครงการงานนโยบายค่ะก็คือต้องขับเคลื่อนแล้วก็ร่วมด้วยช่วยกันในสำนักงานเขตทุกเขตพื้นที่การศึกษาค่ะ นะคะ เพื่อความรวดเร็วนะคะดิฉัน อ่าเครื่อง ค่ะคุณครูท่านไหนที่ยังไม่ปิดไมค์ ท่านสอนนักเรียนไปด้วยได้แต่ก็ปิดไมค์แล้วก็ฟังไปด้วยนะคะค่ะสำหรับในกิจกรรมนะคะรักการอ่านนะคะก็มี
น้องขิม ป้าปิดไมค์หรือยัง
รักการอ่าน
ป้าที่ป้าจะประชุมป้าปิดไมค์หรือยังเขาจะได้ไม่ได้ยินเสียงเด็กเรา
อ่าปิดไมค์ด้วยจ้า นะคะ นะคะรักการอ่านอ่านเพื่อปรุงปัญญานะคะค่ะต้องขอขอบพระคุณท่านระพีพงศ์วรวัฒนากุลนะคะผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขตสามท่านได้อนุมัติการดำเนินโครงการในครั้งนี้นะคะ และก็ท่านรองธีรพัฒน์ภาวรีท่านเป็นรองผู้อำนวยการที่ดูแลกลุ่มนิเทศติดตามค่ะและท่านผู้อำนวยการกลุ่มนิเทศท่านดรปาริชาติเข่งแก้วนะคะผอ.กลุ่มนิเทศที่ดำเนินการเกี่ยวกับโครงการรักการอ่านในครั้งนี้ค่ะและตัวดิฉันเองรับผิดชอบสน.กาญจนามีสิริค่ะศึกษานิเทศรับผิดชอบโครงการ รักการอ่าน ค่ะและ วิทยากรนะคะรับเชิญในครั้งนี้นะคะที่มีผลงานนะคะการจัดกิจกรรมรักการอ่านในเชิงประจักษ์นะคะเพื่อมา พี แอล ซี แลกเปลี่ยนนะคะเผื่อบางท่านอาจจะนึกภาพยังไม่ออกนะคะว่าการจัดกิจกรรมรักการอ่านมันมีหลากหลายรูปแบบกิจกรรมมากค่ะก็คือคุณครูพรจิตยศปัญญาครูโรงเรียนบ้านไร่เหนือค่ะ จัดกิจกรรมรักการอ่านของ ระดับประถมแล้วก็มัธยมค่ะขอเสียงคุณครูพรจิตยศปัญญาหน่อยค่ะ
ดังนะคะ
สวัสดีค่ะ อ่าพรจิตยศปัญญาจากโรงเรียนบ้านไร่เหนือค่ะ ได้ยินเสียงชัดนะคะ
อ่าชัดค่ะเดี๋ยวอ่าเดี๋ยวค่อย
ขอบคุณค่ะ
ค่ะเดี๋ยวขอบคุณมากค่ะเดี๋ยวเราค่อยได้เข้าไปรู้จักครูพรจิตยศปัญญาในอ่า session ต่อไปนะคะอ่าต่อไปคุณครูชุลีเกษสาครครูโรงเรียนบ้านรวมทรัพย์นะคะจัดกิจกรรมปฐมวัยว่าปฐมวัยเราจะส่งเสริมรักการอ่านนักเรียนเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราจะได้ชมบรรยากาศตรงนี้นะคะเชิญคุณครูชุลีเกษสาครค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สั้นๆนะคะแต่แต่ท่านั้
ส นๆค่ะ
จะยาว <laughs> ขอบคุณมากค่ะ อ่าขอบคุณมากค่ะ นะคะ อ่าโรงเรียนแกนนำนะคะวันนี้นะคะสี่สิบเอ็ดโรงเรียนและท่านที่ไม่มีรายชื่อตรงนี้ไม่ต้องกังวลใจท่านเข้ามาร่วมเป็นแกนนำของสำนักงานเขตของเรานะคะ อ่า ทีนี้แนวทางนะคะที่ท่านเข้ามาสองสองคนสองท่านวันนี้นะคะ เดี๋ยวจะเริ่มเลยแนวทางการจัดกิจกรรมส่งเสริมรักการอ่านนะคะมันจะมีอยู่สองอย่างคือระดับโรงเรียนและระดับห้องเรียนฉะนั้นท่านต้องแบ่งกันในสองท่านที่เข้ามาวันนี้ท่านไหนที่จะจัดกิจกรรมระดับโรงเรียนก็คือ cover ในโรงเรียนหมดเลยอาจจะหนึ่งกิจกรรมก็ได้ไม่ต้องเยอะท่านไม่ต้องอุ้ยจะต้องมาจัดเยอะแยะมากมายเอาเรื่องใดเรื่องหนึ่งเรื่องเดียวก็ได้อาจจะหน้าเสาธงหรือ อ่ามีตะกร้าเดี๋ยวเราค่อยเข้าไปดูนะคะว่าตะกร้ารักการอ่านตอนเที่ยงเอาหนังสืออะไรก็ได้รักการอ่านไปวางตามหน้าห้องอย่างนี้ก็ได้นะคะอ่าอันนี้เขาเรียกว่าระดับโรงเรียนระดับห้องเรียน อ่าระดับห้องเรียนคุณครูเมื่อครูเป็นคุณครูแกนนำที่เข้ามาวันนี้นะคะ ระดับห้องเรียนคุณครูก็จัดกิจกรรมรักการอ่านนะคะอาจจะเป็นรูปแบบเล็กๆก็ได้หนึ่งอย่างคือด้วยสถานการณ์ตอนนี้เราเพิ่งเปิดเรียนใหม่ก็เข้าใจแล้วก็เห็นใจคุณครูทุกท่านนะคะ ก็เท่าที่ได้ค่ะเล็กๆน้อยๆไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวเราจะมีคลิปวิดีโอต่างๆให้คุณครูไปศึกษาไปดูมานะคะ อ่าทีนี้การจัดกิจกรรมส่งเสริมนิสัยรักการอ่านนะคะ อ่าควรจะมี อ่าควรจะมีเขาเรียกว่า
อ๋ออันนี้ไม่ได้สอนนี้จะทำได้ไหมเดี๋ยวครูจะสอนอยู่
อ่าเดี๋ยวปิดไมค์
ของหนูยังอยู่ใต้โต๊ะอยู่เลย
จะปิดไมค์ปิดไมค์ตรงไหน
เออกระดาษเปล่าเอามาพับได้เลย
<laughs> แป๊บหนึ่งนะจ๊ะ อ่าทีนี้กิจกรรมรักการอ่านนะคะถ้าระดับ ท่านครูจัดไม่ว่าระดับไหนก็ตามคือควรเร้าเร้าใจให้เกิดความอยากอ่านนะคะไม่ควรจะบังคับให้อ่านเป็นหน้าเป็นอะไรอย่างนี้ค่ะควรมีกิจกรรมที่คำว่าเร้าใจอาจเช่นเด็กเล็กๆอาจจะระบายสีก่อนในเรื่องนั้นๆนะคะระบายสีหรือตัวละครอะไรอย่างนี้นะคะ สองให้เกิดความพยายามที่จะอ่านเพื่อให้รู้เรื่องน่ารู้ที่มีในหนังสือเราควรมีเทคนิคนะคะอ่าหนังสือที่สนุกอาจจะเป็นหนังสือนิทานหนังสืออะไรก่อนนะคะตรงนี้อันที่สามข้อคือแนะนำกระตุ้น นะคะเราคุณครูเก่งอยู่แล้วได้มีวิธีการเยอะแยะที่จะกระตุ้นให้เด็กได้อ่านมีรางวัลมีกิจกรรมอะไรต่างๆที่จะนะคะเสริมตรงนี้ได้นะคะแล้วก็สร้างบรรยากาศคำว่าสร้างบรรยากาศเราไม่จำเป็นจะต้องให้นักเรียนอ่านในห้องเรียนนะคะเช่นอ่านนอกห้องอ่านโรงเรียนไหนที่ใกล้กับ ทุ่งท้องทุ่งนาหรืออะไรก็สามารถที่จะพานักเรียนไปไปนั่งเล่นนั่งอ่านคือเด็กอ่านหนึ่งหน้าก็ถือว่าเป็นกิจกรรมส่งเสริมการอ่านได้นะคะตรงนี้นะคะ ทีนี้ในการจัดกิจกรรมรักการอ่านมันก็จะมีสองรูปแบบใช่ไหมคะจัดห้องสมุดถ้าคุณครูมีห้องสมุดก็จัดห้องสมุดจัดสิ่งแวดล้อมมันก็จะมีหลักการจัดห้องสมุดมีเยอะแยะใช่ไหมคะมีของจอห์นดิวอี้มีของอนักการศึกษาต่างๆที่เราไปจัดนะคะว่าตามหมวดหมู่ยังไงหรือห้องเล็กๆถ้าห้องสมุดเล็กๆเราจะจัด อยู่ที่เราก็ได้เป็นนวัตกรรมของเราก็ได้จัดตามหมายเลขจัดอะไรมันก็จะมีเทคนิคตรงนี้นะคะแต่ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรเราก็จัด
ขอให้ไปอยู่ใน
ส่งเสริมการอ่านในห้องเรียนนะคะตรงนี้
การ
เป็นห้องสมุดย่อยๆในห้องเรียนก็ได้นะคะ ทีนี้การจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านนะคะท้าทายต้องท้าทายเด็กให้เด็กอยากรู้อยากอ่าน
อาจจะไม่มีอะไร
นะคะคุณครูจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านรวบทีนี้ คุณครูก็ต้องรู้จักเด็กเป็นรายบุคคลเด็กบางคนชอบอ่านนิทาน เด็กบางคนชอบแสดง เด็กบางคน
คน
อ่านไม่ได้คือไม่ชอบอ่านแต่อาจจะให้อีกคนหนึ่ง
ยา
อ่าครูขาปิดปิดไมค์แป๊บ
ภาวะผูกขาด ที่ปลายปีธันวาคม
อ่า เด็กบางคนอ่านหนังสือยังไม่ได้คือยังไม่คล่องแต่เขาอาจจะดูภาพแต่อีกอีกเด็กคนหนึ่งอ่านคล่องอาจจะเอาอีกเด็กคนหนึ่งมาอ่านให้ฟังก็ได้แล้วก็สรุปหรือการสรุปของเราไม่จำเป็นจะต้องเขียนก็ได้อาจจะสรุปเป็นการเขียนภาพก็ได้นะคะตรงนี้ อ่าทีนี้ในการจัดกิจกรรมนะคะ เขาเรียกว่าต้องต้องตามสภาพแวดล้อมเราอาจจะจัดสภาพแวดล้อมให้กับเด็กหรือบริบทของนักเรียนก็ได้นะคะภาพตัวอย่าง ตัวอย่างการจัดกิจกรรมรักการอ่านของโรงเรียน อ่าบ้านไร่เหนือนะคะเห็นไหมคะเขาจัดเขาเขาอยู่ใกล้ทุ่งนาเขาก็พาเด็กไปนั่งไปอะไรในในชั่วโมงนะคะตรงนี้นะคะมันก็จะเป็นภาพที่ที่ฝึกนะคะทักษะการอ่านทีนี้ในการจัดกิจกรรมรักการอ่านเราทราบแล้วว่ามันมีถ้าเสริมทักษะการอ่านคำว่าเสริมทักษะนะคะเช่นการเล่านิทานการเล่านิทานครูอาจจะเป็นครูก็ได้ถ้าปฐมวัยใช่ไหมคะครูเล่า แล้วเด็กได้ฝึกด้วยนะคะ แต่ถ้าคนโตหรือใครที่อ่านคล่องให้เด็กเล่าก็ได้ นะคะฝึกเด็กเล่าหน้าเสาธงในห้องชั้นเรียนก่อนเรียนก็ได้ค่ะตรงนี้ถือว่าเป็นเกร็ดเล็กและการอ่านก่อนที่เราก็จะเข้าสู่การเรียนคณิตศาสตร์บางทีเข้าไปถึงปั๊บ เราอาจจะให้เด็ก เราจะสอนคณิตศาสตร์เลยเด็กก็อาจจะรู้สึกแบบเกิดไม่อยากเรียนเราอาจจะมีหนังสือนิทานเล่าก่อนก็ได้ตรงนี้นะคะเป็นการเสริมหรือกิจกรรมว่างจากงานอ่านทุกคนแข่งขันตอบปัญหาห้องสมุดเคลื่อนที่เหมือนที่เล่าห้องสมุดเคลื่อนที่เราอาจจะใส่หนังสือตามตะกร้าวางตามจุดหน้าชั้นเรียนวาง นะคะหรือตอนเที่ยงวางที่โรงอาหารแค่ทานข้าวเสร็จอาจจะสามารถหยิบหนังสือนิทานไปอ่านตามร่มไม้ตามอะไรตรงนี้ก็ได้นะคะ แข่งขันตอบปัญหายอดนักอ่านอ่าคุณครูก็ต้องมีกิจกรรมตรงนี้นะคะและกิจกรรมส่งเสริมการอ่านที่เน้นการเผยแพร่ข่าวสารเช่นเสียงตามสายก็ถือว่าเป็นกิจกรรมรักการอ่านเหมือนกัน วันสำคัญย่ามหนังสือสู่ชุมชนทีนี้ถ้าเกิดเรามีการ บริการชุมชนช่วงวันเสาร์อาทิตย์ อ่าช่วงวันเสาร์อาทิตย์เราอาจจะมีหนังสือถ้าโรงเรียนมีหนังสือเยอะ นะคะแล้วบริจาคมามีหนังสือนิทานความรู้อะไรต่างๆหรือคุณครูสามารถคุณครูห้องสมุดปริ้นใบความรู้เช่น ใบความรู้เทคนิคการทำการทำงานประดิษฐ์เทคนิค อะไรนะครัวสะอาดเทคนิคการอะไรต่างๆคุณครูปริ้นหนึ่งหน้าอาจจะเคลือบหรือไม่เคลือบก็ได้เสร็จเป็นแผ่นเป็นแผ่นให้นักเรียนเอากลับไปบ้านไปวางไว้ หรือเราจะประสานผู้ใหญ่บ้านกำนัน ชาวบ้านอาจจะหยิบไปอ่านไปอะไรตรงนี้นี่ก็ถือว่าแหล่งความรู้ในท้องถิ่นเราได้บริการนะคะตรงนี้แบบรูปแบบง่ายๆนะคะเราอาจจะปริ้นเองก็ได้ไม่จำเป็นจะต้องเป็นหนังสือเป็นเล่มๆนะคะ อ่านนิทรรศการต่างๆตรงนี้นะคะแล้วก็อย่างที่สามกิจกรรมส่งเสริมการอ่านที่เน้นการแก้ไขและพัฒนาคำว่าแก้ไขและพัฒนาก็คือเช่น คลินิกหมอน้อยเด็กอ่านไม่อ่านไม่ อ่านไม่ออกเขียนไม่คล่อง เขาเรียกว่าคลินิกหมอน้อยสมัยก่อนเมื่อสิบปีที่แล้วจะดังมากคำว่าคลินิกหมอน้อยหมายถึงว่า เพื่อนเพื่อนช่วยเพื่อนคือเด็กอ่านหนังสือไม่ได้ก็จะเอาอ่าเป็นห้องคลินิกหมอน้อยคนที่อ่านไม่ได้ก็จะเข้ามาก็จะมีเพื่อนที่อ่านเก่งมาช่วยตรงนี้นะคะเป็นกิจกรรมสมัยก่อนนะคะบางทีมันก็สามารถย้อนกลับมา ดำเนินกิจกรรมในตอนนี้ได้นะคะและคลินิกพี่ช่วยน้องอันนี้ที่เราดำเนินการหลายโรงเรียนที่เห็นมานะคะคุณครูก็สามารถให้ความรู้การใช้ห้องสมุดถ้ามีห้องสมุดนะคะที่หน้า หน้าเสาธงตรงนี้นะคะสัปดาห์ละครั้งก็ได้นะคะตรงนี้ก็ถือว่าเป็นกิจกรรม แข่งขันเปิดพจนานุกรมมีแข่งขันทุกปีนะคะตรงนี้ที่ของจังหวัดนะคะคุณครูอาจจะเปิด ถ้าถ้าไม่เปิดพจนานุกรมเอาหนังสือเล่มใดเล่มหนึ่งมาก็ได้คุณครูลองทดลองในชั้นเรียน อ่าถ้าหน้าห้าสิบห้าเกี่ยวกับคำว่าอะไรภาพอันนั้นวันนี้คุณครูสามารถที่จะพลิกแพลงได้นะคะตรงนี้ นะคะ และกิจกรรมส่งเสริมการอ่านที่เน้นพัฒนาทักษะ อันต่อเนื่อง ต่อเนื่องนะคะคำว่าต่อเนื่องตรงนี้คือหนูน้อยนักล่าเช่นเออใครอ่านได้เยอะที่สุด สรุปย่อเป็นเล่มคุณครูอาจจะมีรางวัลให้เด็กเสริมกำลังใจได้นะคะตรงนี้เล่าเรื่องจากภาพคุณครูมีภาพปริ้นมาหลายๆอันเอาคุณครูคนอ่าให้นักเรียนคนที่หนึ่งเอาภาพมาแล้วก็วางให้นักเรียนก็ลองเล่าเล่าร้อยเรียงมาตรงนี้ แล้วก็อีกคนหนึ่งไปเขียนบนกระดานอ่าอันนี้ก็ได้เป็นเทคนิคหนึ่งนะคะ คือคุณครูปริ้นภาพมาสักยี่สิบภาพแต่ละคนคนใดยกขึ้นมา คนนั้นก็ไปเขียนบนกระดานอ่าหนูน้อยหมวกแดงสมมติก็เขียนมันก็จะได้นิทานเรื่องใหม่ขึ้นมาอันนี้คือเทคนิคคุณครูอาจจะเรื่องนี้เป็น เป็นเบสของโรงเรียนก็ได้ในห้องเรียนหนึ่งได้ฝึกเด็กเขียนได้ฝึกเด็กเล่าได้ระบายสีตรงนี้ได้นะคะคุณครูอาจจะไปตั้งชื่อโครงการนี้กิ๊บเก๋อะไรขึ้นมาได้นะคะ อีกอย่างหนึ่งคำว่ารักการอ่านนะคะเช่นบทเพลงสู่งานเขียนก็ได้เพลงอะไรกำลังดังๆคุณครูนำมาเลยก่อนเข้าสู่บทเรียนเรียนวิชาอะไรมาเปิดให้นักเรียนฟังเด็กก็จะชอบอาจจะชอบไม่พอเต้นไปด้วยเอาเพลงเดียวทั้งเทอมก็ได้ อ่าที่มีความหมาย นะคะเพลงส้มตำยังได้เลยต่อไปนี้จะเล่าถึงอาหารอร่อยพานักเรียนร้องอู้มันมีนู่นมีนี่เด็กมาฝึกเขียน อ่าฝึกเขียนคำยากในในเพลงส้มตำ นะคะฝึกเขียนคำยากในส้มตำฝึก ฝึกอะไรอีก ระบายสีวาดรูปต้นมะละกอ อ่าเข้าสู่การงานอาชีพได้เลยถ้าบูรณาการวิธีตำส้มตำมะละกออร่อยเอาทำจริงก็ได้พอวันงานอ่าพออีกวันหนึ่งก็พานักเรียนตำส้มตำอุ้ยอร่อยมีเพลงประกอบคุณครูก็ถ่ายคลิปวิดีโอนี่คือกิจกรรมรักการอ่านเรื่องเดียวคุณครูเป็นเบสได้เลยนะคะอันนี้นะคะ จากบทเพลงสู่งานเขียนลองเลือกมานะคะ เพราะเดี๋ยวคุณครูต้องได้ดำเนินการนะคะ คุณครูทุกท่านตรงนี้ นะคะแล้วก็โต้วาทีโต้วาทีมันหายไปนานแล้วสมัยสมัยเรามีการโต้วาทีเนาะ เออสมัยก่อนน่ะห้าหกหรือสิบปีที่แล้วอ่ะโต้วาทีนี่เป็นอะไรที่ปฏิทานไหวพริบมากใช่ใช่ไหมคะเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยจะมี หลาย ก็ยังไม่เคยเห็นนะคะตอนนี้เราเราน่าจะลองฝึกตรงนี้โต้วาทีจะฝึกเด็กได้เยอะนะคะปฏิทานไหวพริบการพูดโต้ตอบทักษะเชาวน์ปัญญานะคะน้อยมากยังยังไม่ค่อยเห็นนะคะมันมันหายไปมากเลยในยุคปัจจุบันนะคะ ในเชิงสร้างสรรค์การโต้วาทีแล้วก็เรียงความยุวทูตความดีอ่ายุวทูตการเขียนเรียงความอันนี้ก็ใช้ได้กับเด็กโตๆนะคะเด็กโตๆชั้นมัธยมประถมก็ได้เราลองฝึกเขียนสั้นๆนะคะ อ่า ทีนี้ตัวอย่างนะคะกิจกรรมระดับปฐมวัยเช่นหนังสือสนุกปลุกปัญญา นะคะอาจจะมีนิทานต่างๆเรารวบมาหรือคุณครูทำเองก็ได้ส่วนมากครูปฐมวัยนี้จะทำสื่อนิทานอะไรต่างๆนี่เยอะมากนะคะคุณครูก็สามารถเอามาบูรณาการได้จากภาพเดียวเป็นภาพรูปผักคุณครูสามารถมาเล่าเป็นเรื่องเป็นราวให้เด็กฝึกเด็กเล่าฝึกอ่าเป็นรูปแบบต่างๆทีนี้เช่นหนังสือสนุกปลุกปัญญาเวลาจัดกิจกรรมนะคะควรมีรูปแบบตรงนี้นะคะมีวัตถุประสงค์คุณครู อ่ามอบคุณครูที่ที่เข้ารับการอบรมวันนี้นะคะเวลาเขียนจุดโครงการและการอ่านต้องมีจุดประสงค์อาจจะสั้นๆก็ได้นะคะว่าเราทำอะไรอ่ะนะคะ แล้วสื่อการจัดกิจกรรมคุณครูก็มีคนมีเป็นข้อๆมานะคะเวลาคุณครูทำคลิปวิดีโอ แล้วก็การวัดผลสำคัญเลยเวลาเราจัดกิจกรรมอะไรก็ตามควรมีการวัดและประเมินผลนะคะแล้วก็ข้อเสนอแนะ หรือ ข้อเสนอแนะเราอาจจะมีหลากหลายถามนักเรียนเป็นการประเมินผลตรงนี้นะคะ อ่าเช่นหนูน้อยยอดนักฟัง ใช้เวลา ห้าถึงสิบ นาทีอันนี้เด็กปฐมวัยนะคะวงคำศัพท์ของนักเรียนนักเรียนมีสมาธิฝึก อ่าหนังสือภาพสั้นๆนะคะคุณครูเป็นคนดำเนินกิจกรรมแล้วเด็ก ครูอ่านหรือเล่าเรื่องนะคะให้เด็กฟังนะคะตรงนี้เด็กก็แสดงท่าทางเลียนแบบอันนี้ปฐมวัยเนาะก็ฝึกการโต้ตอบการออกเสียงเลียนแบบ ถ้าเป็นนิทานสัตว์เด็กก็เลียนแบบกบเลียนแบบไก่อ่าเด็กก็ได้รู้จักตรงนี้ฝึกระบายสีตรงนี้นะคะ คุณครูก็ อ่าตรงนี้เป็นกิจกรรมของปฐมวัยเดี๋ยวเราจะได้ดูชัดๆจากคุณครูปฐมวัยจริงๆนะคะตรงนี้เป็นรูปแบบแนวทางนะคะ และ อ่าหุ่น หุ่นน้อยเล่านิทาน ปฐมวัยก็ต้องมีหุ่นอยู่แล้วใช่ไหมคะประจำห้องเชื่อว่าคุณครูปฐมวัยถ้าจัดกิจกรรมนะคะ อ่าหุ่นคุณครูก็อาจจะเป็นเล่านิทานให้เด็กฟังเด็กมีการสังเกตโต้ตอบฝึกทักษะเด็กตรงนี้นะคะ สนุกสร้างสุขสนุกกับนิทานเห็นไหมคะว่าปฐมวัยส่วนมากเป็นนิทานเนาะเป็นนิทานบทบาทสมมุติพาเด็กจัดกิจกรรมตรงนี้เป็นการซึมซับกิจกรรมรักการอ่านโดยไม่รู้ตัวโดยที่เด็กไม่รู้ตัวแต่เป็นการฝึกขั้นพื้นฐานนะคะตรงนี้ แน่ โดย ระบายสีกับนิทานนี้เป็นอะไรที่ยอดฮิตใช้ได้กับทุกกิจกรรมทุกชั้นเนาะระบายสีกับนิทานตรงนี้นะคะอันนี้เด็กปฐมวัยไม่ว่าปฐมวัย ประถมหรือมัธยมใช้ได้หมดนะคะคุณครูนำไปจัดได้ อ่าหนังสือปลุกสมองนี้นะคะควรเน้นการสังเกตการมีส่วนร่วมและก็สนทนาโต้ตอบของเด็กคุณครูต้องวัดผลตรงนี้ถ้าเด็กปฐมวัยนะคะ อ่าทีนี้ดูระดับประถมโดยคร่าวๆระดับประถมก็คืออ่านให้รู้ดูให้เพลิน เมื่อเด็กอ่านแล้วเด็กต้องรู้นะคะดูเพลินเราจะไม่จำกัดไม่ให้เด็กซีเรียสถ้ารักการอ่านนะคะไม่ไม่ต้องไปจัดเป็นชั่วโมงก็ได้อ่านก่อนเข้าสู่บทเรียนในทุกกลุ่มสาระก็ได้นะคะตรงนี้นะคะเช่นฟังนิทานแสนสนุก ก็ฝึกให้เด็กมีสมาธิเราควรเลือกนิทาน ที่สนุกแล้วก็จะรุงใจ คุณครูทราบแล้วเนาะจะรุงใจเป็นยังไงเชิงบวก นะคะเชิงบวกเพราะการที่เด็กฟังนิทานทุกๆวัน เขาเรียกว่า มันจะปลูกฝัง ให้เด็กมีสมาธิถ้าเชิงบวกถ้าเรานิทานที่โหดร้ายมากมันก็จะฝึกเด็กไปในทางนั้นถ้าเชิงบวกเราก็ความละมุนละม่อนกับเด็กนะคะตรงนี้จิตใจเด็กก็จะอ่อนโยนขึ้นนะคะตรงนี้ นิทานภาพนะคะตรงนี้ อ่ามีการวัดและประเมินผลเห็นไหมคะว่ามากการวัด มันจะมีแบบสังเกตคุณครูก็ทำแบบสังเกตคร่าวๆแล้วก็ตรวจผลงานนักเรียนเป็นรายบุคคลทำเป็นรูบิกสั้นๆนะคะ อ่าอันนี้คือตัวอย่างนะคะแบบประเมินชื่อเรื่องผู้แต่งผู้วาดประกอบตัวละครนักเรียนเขียนสั้นๆตรงนี้ นะคะ ตัวอย่างอีกอันหนึ่งห้องสมุดของฉันอ่านให้รู้ดูให้เพลิน นะคะก็คือห้องสมุดของโรงเรียนนะคะมีอะไรบ้าง ถ้าโรงเรียนไหนใหญ่ๆนะคะอ่านตรงนี้ที่เข้ามาประชุมในวันนี้ก็จะมีโรงเรียนขนาดเล็กขนาดกลางแล้วก็ขนาดใหญ่นะคะใหญ่ๆก็ไปปรับเข้ากับบริบทเล็กๆก็ห้องสมุดในหลังห้องเราก็จัดนะคะได้นะคะ อ่าเล่มโปรดเล่มโปรดนะคะ ทุกคนมีหนังสือเล่มโปรดและอาจจะเป็นกิจกรรม ถ้าเพราะว่าคุณครูต้องไปจัดหนึ่งระดับห้องเรียนสองระดับโรงเรียนนะคะสมมุติว่าถ้าระดับห้องเรียนคุณครูใช้คำว่าเล่มโปรดก็คือเด็กชอบ หนังสืออะไรก็ให้เอาเล่มนั้นอาจจะเป็นทั้งเทอมก็ได้ ทั้งเดือนก็ได้ทำไมเขาชอบตรงนี้คุณครูก็ต้อง ลองลองเอามาจัดกิจกรรมตรงนี้นะคะ อ้าวอ่านเป็นจับประเด็นได้ตรงนี้ก็คือระดับประถมเมื่อเด็กอ่านได้เด็กก็สรุปใจความสำคัญได้ นะคะประเด็นสำคัญเราอาจจะไม่ต้องไปไปบังคับเด็กว่าจะต้องจับประเด็นได้หมดทุกอย่างเอาแค่คร่าวๆว่าเรื่องราวในนั้นเป็นยังไงมันจะเป็นก้าวก้าวก้าวแรกในการฝึกรักการอ่านของเด็กก่อนที่เด็กจะไปอ่านหนังสือเรียน เราอาจจะเริ่มจากหนังสือที่เขาอยากอ่านก่อนก็ได้นะคะตรงนี้ นะคะ อ่าดูกิจกรรมตัวอย่างอีกอันหนึ่งนะคะก็คือกำหนดคำทำให้เป็นเรื่อง คำว่ากำหนดคำทำให้เป็นเรื่องก็เช่นเรานำภาพมาเหมือนที่เล่านำภาพมาเรียงมาต่อ เด็กก็สามารถเขียนร้อยเรียงเป็นเรื่องเป็นราวได้ตรงนี้หรือวาดรูปให้ต่อเนื่องกันก็ได้คุณครูก็จะได้นวัตกรรมใหม่เป็นหนังสือเล่มเล็กได้นะคะ อ่าทีนี้มาดูตัวอย่างระดับมัธยม มัธยมอ่านเขียนเรียนรู้โลก นะคะ อ่าภาพภาพประกอบนี้ต้องขอบคุณภาพประกอบจากคุณครูพรจิตนะคะโรงเรียนบ้านไร่เหนือนะคะคุณครูก็จัดกิจกรรมรักการอ่าน ที่โดดเด่นนะคะ อ่าทีนี้ดูระดับมัธยม เช่นยอดรักนักอ่าน เวลาครูตั้งชื่อกิจกรรมนะคะ อยากให้ตั้งให้มันแบบ เออคุณครูภาษาไทยอยู่แล้วที่ที่เข้ามาบางท่านนะคะ ก็ให้แบบอ่า smooth แบบว้าวขึ้นมาอะไรประมาณอย่างนี้นะคะ อ่ายอดรักนักอ่านนะคะ เช่นนักเรียนอ่านออกเสียงทุกคนทุกห้องวันละสิบนาทีก่อนกลับบ้านอย่างเงี้ยค่ะ อาจจะไม่ใช่หนังสือเรียนก็ได้เป็นนิทานหรือเป็น ข่าว ข่าวอะไรดังๆให้เด็กได้รู้นะคะอ่าวันละสิบนาทีก่อนกลับบ้าน เป็นอันนี้ถ้าระดับโรงเรียน คุณครูทำทำอย่างนี้เป็น step ทุกวันไม่ต้องนานวันละห้านาทีก็ได้ทุกเที่ยงก่อนที่จะไปทานข้าวทุกนักเรียนหยิบหนังสือขึ้นมาอ่านพร้อมกัน ถ้าเราฝึกเป็น step ตรงนี้นะคะ อ่าสรุปข่าวเล่าเรื่องตรงอ้าว